ต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นการเสวนาในช่วงที่2นะครับซึ่งในช่วงที่2นี้เราได้ตัวแทนจากบริษัทการบินไทยนะครับตัวแทนจากบริษัท สายการบินกรุงเทพจากบริษัทไทยแอร์เอเชียนะครับและ เราได้คุณหมอนะครับที่เป็นผู้ คัดเลือกนะครับผู้ตรวจร่างกายคัดเลือกนักบิน ตรวจสุขภาพนะครับและได้นักจิตวิทยาที่สอบจิตวิทยาการบินในช่วงที่2นี้นะครับผู้ร่วมเสวนาในช่วงนี้ได้แต่กัปตันสุธีจุลชาติผู้จัดการกองจัดหาบุคลากรการบินบริษัทการบินไทยครับ และกัปตันกัญชลาคอมโพสตอโตซ่าก็ท่านเดิมนะฮะเมื่อเช้านี้ตำแหน่งของท่านจริงๆก็คือผู้จัดการกองพัฒนาการฝึกสายการบินกรุงเทพ และกัปตันพัฒน์วินมูลจาก สายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับและกัปตันปิยะเจ้าเก่านะครับ และได้นาวาอากาศเอกทวีศักดิ์ขันติรัตน์ครับผู้อำนวยการกองควบคุมสมรรถภาพผู้ทำการในอากาศสถาบันเวชศาสตร์การบินกรมแพทย์ทหารอากาศครับ และท่านสุดท้ายนทหญิงหรือนาวาอากาศโทหญิงอุบลรัตน์รายเจริญครับเป็นนักจิตวิทยาคลินิกสถาบันเวชศาสตร์การบิน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับจะมาให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่อง ความต้องการนักบินของบริษัทและรายละเอียดการสอบคัดเลือกของแต่ละบริษัทนะครับผมขอเชิญเวทีนี้ให้กับคุณลอร่าเลยครับ
เชิญขออนุญาต
ครับ
สำหรับคำถามเลยค่ะเรื่องความต้องการในแต่ละปีแล้วก็เรื่องของจะต้องมาบินเครื่องแบบไหนอะค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ ครับสำหรับ ตัวกัปตันปิยะเองที่ขึ้นมาครั้งนี้นะครับคงเป็นใน ตัวแทนของบริษัทโอเรียนไทยนะครับ บริษัทโอเรียนไทยเนี่ยเนื่องจากว่าทาง Recruitment เขาเนี่ยได้มอบหมายการคัดสรร บุคลากรตำแหน่งนักบินนะครับให้กับทาง BAC เป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดนะครับ เดิมทีบริษัทโอเรียนเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะให้ รับสุภาพสตรีด้วยนะครับแต่ว่าทาง CEO ท่านบอกว่าขอเป็นรุ่นที่2เนื่องจากว่ารุ่นแรกเนี่ยท่านจำเป็นที่จะต้อง ใช้บุคลากรทางด้านนี้อย่างคุ้มค่ามากๆนะครับท่านก็บอกว่าขอเป็นรุ่นที่2แล้วกันสุภาพสตรีนะครับ สำหรับรุ่นแรกก็รับไปแล้ว30คนนะครับขั้นตอนตอนนี้ก็เหลือแต่ aptitude test 60 คนนะครับ แนวโน้มของการรับสมัครในส่วนของ Orient ไทยก็คิดว่าปัจจุบันมี MD 82 อยู่ 8 ลำกำลังนำเข้ามาให้ครบ 11 ลำนะครับมี 747 อีก 7 ลำของ Orient นะครับอันนี้ผมมาพูดในนามของ DO คือกัปตันสมมุตินะครับวันนี้ท่านติดภารกิจนะฮะก็ฝากมาประชาสัมพันธ์ด้วยว่าสำหรับรุ่น 2 ก็คงจะเปิดอีกทีก็ประมาณต้นปี 50 นะครับสำหรับปี 49 นี้ก็จะผลิต 30 คนนี้ให้ดีที่สุดก่อน นะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ คำถามต่อไปนะคะขออนุญาตถามกัปตันพัฒน์วินมูลนะคะว่าแต่ละสายการบินนะคะ ต้องใช้คำนี้เลยหรือเปล่าคะว่าต้องการบุคลากรแบบไหนนะคะหรือพูดง่ายๆว่าคนแบบไหนนะคะที่จะมาเป็นนักบินนะคะแล้วก็ต้องจบปริญญาตรีสาขาไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะอันนี้คงจะต่อเนื่องจากเมื่อเช้านี้ที่พูดไปคร่าวๆแล้วว่าควรจะมีความรู้พื้นฐานทางคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะแล้วก็ควรจะรู้ภาษาอังกฤษบ้างนะคะอันนี้ถ้าจะลงรายละเอียดอีกสักนิดนึงได้ไหมคะเรียนเชิญค่ะ
ได้ครับเดี๋ยว ก่อนที่ จะไปถึงตรงนั้นนะครับผมจะ เล่าให้ฟังถึงแอร์เอเชียว่าเราณปัจจุบันนี้เรามีเครื่องบินกี่ลำนะครับปัจจุบันเรามีเครื่องบิน 737-300 นะครับอยู่ทั้งหมด 9 ลำแล้วก็ภายในเดือนหน้าเราจะมาอีก 1 ลำเป็น 10 ลำทั้งหมดใน fleet นะครับแต่นั่นไม่ได้หมายถึงว่าเราจะใช้เครื่องบิน 737 ไปตลอดนะครับณปัจจุบันเนี่ยเราสั่งซื้อในเครือพันธมิตรของ Air Asia นะครับเราสั่งซื้อเครื่องบิน Airbus 320 ทั้งหมด 100 ลำ นะครับ100 ลำแล้วก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมาบินในประเทศไทยทั้งหมด 20 ลำถึง 40 ลำภายใน 5 ปี
อืม
1 ลำเราจะใช้นักบินทั้งหมดประมาณ 1 ลำ 10 คนนะครับเพราะฉะนั้นเรามี 40 ลำเราต้องการนักบินทั้งหมด
โอ้ก็ความต้องการเยอะเลยนะคะ
400 คนภายใน 5 ปีนะครับ
อืม
ปัจจุบันนักบินไทยแอร์เอเชียเป็นคนไทยทั้งหมดนะครับเป็นคนไทยทั้งหมดนะครับแล้วก็มีนโยบายที่จะรับเฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับเฉพาะคนไทยเท่านั้น นั่นหมายความว่าตอนนี้เรามีนักบินรวมกับ Pilot Trainee ที่จะจบในกลางปีนี้รวมทั้งสิ้น 130 คน เราต้องการนักบินถึงอีก 200 กว่าคน
400 ก็ยังขาดอยู่อีก 200 นะ
นะครับภายใน 5 ปีนั่นหมายความว่า เราต้องการพวกท่านครับเราต้องการพวกท่านมาช่วยงานบริษัทไทยแอร์เอเชียอีกนะครับส่วนเราจะรับเพิ่มอีกใน ปีไหนนั้นขึ้นอยู่กับ สัญญาที่เรามีกับบริษัทผู้ผลิตคือ Airbus นะครับว่าจะส่งมอบเครื่องบินได้ ช้าเร็วขนาดไหนนะครับตรงนั้นเป็นดัชนีชี้วัดที่บอกได้ว่าเราจะเริ่ม recruit นักบินแล้วนะครับณปีนี้เรายังไม่ได้ เปิดรับนะครับแต่คาดว่าน่าจะปีหน้าเนื่องจากเครื่องบินเราจะมาภายในปีหน้าประมาณ 5-6 ลำ ขณะเดียวกันเราก็จะบินอยู่ที่2 fleet ครับคือ fleet Airbus แล้วก็ 737 ไปด้วยนะครับแล้วก็ ค่อยๆ phase เอาไปในที่สุดนะครับอันนี้กลับมาเรื่องของว่าเราต้องการนักบินแบบไหนนะครับ
ค่ะ
อย่างในเบื้องต้นที่พูดตอนเช้าก็คือว่าในเรื่องของความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับความรู้ทางด้านของภาษาอังกฤษแน่นอนครับเราอยากได้นะครับแต่ requirement ที่ทางบริษัทไทยแอร์เอเชียเนี่ย วางไว้ก็คือว่าเป็นผู้ชายก็ได้เป็นผู้หญิงก็ได้นะครับอายุ ไม่เกิน 28 ปีนะครับ
28นะคะ
28 ปีแล้วก็ต้องผ่านนะครับผ่านการตรวจร่างกายแล้วก็จิตวิทยาการบินจากสถาบันวิทยาศาสตร์การบินนะครับซึ่งได้รับการรับรองจาก องค์กรการบินระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็กระบวนการที่เราจะ recruit คนมาเนี่ยหนึ่งคือว่าเราจะเปิดรับสมัครคนผ่าน ทางออนไลน์นะครับหรือทางอินเทอร์เน็ตอะไรทำนองนี้ครับเป็น paperless นะครับเพื่อจะทดสอบในเบื้องต้นว่าทุกคนมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ในระดับไหนนะครับเราก็จะตอบโต้กันตรงนั้นนะครับเราก็สามารถตรวจสอบได้แล้วเมื่อเราสมัครมาได้เนี่ยเราจะมีการสอบนะครับการสอบด้วยข้อสอบอยู่สองฉบับนะครับตั้งแต่ภาคเช้าภาคบ่ายคือด้านเทคนิคนะครับก็จะรวมเรื่องของฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็คณิตศาสตร์เบื้องต้นอย่างกัปตันปิยะพูดมานะครับช่วงบ่ายก็จะเป็นภาษาอังกฤษระดับ อุดมศึกษาซึ่งจากที่ผ่านมา มีคอมเมนต์มาครับบอกว่า ยากพอสมควรนะครับแต่ก็เป็นจุดหมายเราที่เราต้องการทำอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเราต้องการคนที่ได้คะแนนสูงสุดแต่เราต้องการได้คนที่
เหมาะสมใช่ไหมคะ
เก่ง นะครับเหมาะสม
ค่ะ
นะครับในระดับหนึ่งแต่นั้นก็ไม่ได้เป็นการยืนยันว่าเมื่อสอบผ่านเกณฑ์ตรงนั้นมาแล้วเนี่ยคุณจะได้เป็นนักบินหรือไม่เพราะจากที่ดูมาคือคนได้ที่1ถึงที่10ไม่ได้เป็นนักบิน ไทยแอร์เอเชียครับกลับเป็นคนที่ประมาณกลางๆได้หมดเลยเพราะกระบวนการของคุณหมอนะครับจะตอบได้ดีที่สุดเลยว่า สุดท้ายแล้วเราต้องการคนที่กลางๆนะครับหลังจากที่เราผ่านในเรื่องของการสอบข้อเขียนนะครับเราก็จะให้บุคคลเหล่านั้น ตรวจร่างกายครับจากเวชศาสตร์การบินนะครับผ่านการ interview นะครับและสอบภาษาอังกฤษ จาก เราเลือกสถาบัน AUA นะครับในเรื่องของฟังพูดอ่านเขียนนะครับฟังพูดอ่านเขียนว่ามีทักษะด้านภาษาอังกฤษดีพอสมควร แล้วก็มา interview กับกัปตันของบริษัทไทยแอร์เอเชียที่เราวาง concept นะครับว่าเราต้องการนักบินแบบไหนให้ตรงตามกับ airline ของเรานะครับเช่น airline ของเราเนี่ยเป็น airline ที่ ไปแล้วกลับเลยเพราะนั้นคนต้องมีความกระตือรือร้นพอสมควรนะครับ มีความ ก็เรียกว่า ทำได้นะครับทำได้ไปเช้าเย็นกลับบางทีต้องทำงานติดต่อกันประมาณ10ชั่วโมงทำได้นะครับแต่เราก็อยู่ในพื้นฐานของกฎของกรมขนส่งทางอากาศนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะบินขนาดไหนณปัจจุบันเราบิน15วันพัก15วัน
อืม ค่ะ
นะครับก็น่าจะโอเคนะครับผ่าน interview จากกัปตันไทยเรียบร้อยนะครับเราก็ส่งไปตรวจจิตวิทยาการบินนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของ BEC ซึ่งทำควบคู่กับเวชศาสตร์การบิน ได้ ranking มาอย่างที่ว่าผ่าน60คนแต่เราขอแค่40เนื่องจากเรามีขีดจำกัดจริงๆเรื่องการฝึกนะครับเราก็จะได้ประมาณ40คนนะครับนี่คือขั้นตอนของ คนทั่วไปนะครับที่จบระดับปริญญาตรีเพศชายหรือเพศหญิงก็ได้เป็นนักบินของบริษัทไทยแอร์เอเชียครับ
ค่ะ เพียงสายการบินเดียวก็ต้องการถึง 200 กว่าตำแหน่งแล้วนะคะ ไม่ทราบทางการบินไทยก็ต้องการอีกส่วนหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ กัปตันสุธีว่าไงคะ
ไม่ได้ แนะนำตัวเองในภาคเช้านะครับ ผมกัปตันสุธีเป็นผู้จัดการกองสรรหาบุคลากรการบิน ผมมีหน้าที่รับนักบินเข้ามาเป็นนักบินบริษัทการบินไทยนะครับ ในเงื่อนไขการรับของเราเนี่ยในเบื้องต้นก็จะคล้ายๆกับของทุกสายการบิน มาตรฐานในการสอบ เราจะคล้ายๆกันหมด ก็คือแน่นอนครับความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ แต่สำหรับการบินไทยอย่างที่ทราบนะครับก็คงจะเป็นมัน international สักนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นการเราจะเน้นหนักเรื่องความรู้ภาษาอังกฤษ ประกอบกับในปี March ปี 2008 เนี่ยจะมี requirement ใหม่สำหรับทุกสายการบินโดย ICAO มี requirement ว่าจะต้องให้นักบินทุกคนผ่านภาษาอังกฤษ level 4 level 4 ของเขาเนี่ยหมายถึงว่าจำเป็นที่จะต้อง ผ่าน ข้อสอบของ ICAO Standard ถ้าใครผ่านได้ถึงจะมีสิทธิ์ต่อ license ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในการ process การดำเนินการอยู่ เพราะฉะนั้นสำหรับน้องๆทุกคนที่มีความประสงค์หรือความใฝ่ฝันที่จะเป็นนักบินในตอนนี้ เริ่มเตรียมตัวสำหรับการสอบได้แล้วครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าต้องการสอบในการบินไทยเนี่ยเราจะเน้นหนักในเรื่องภาษาอังกฤษเป็นหลัก นะครับ เราเป็นสายการบิน international เพราะฉะนั้นจำเป็นครับ ส่วนคุณสมบัติต่างๆของนักบิน ถ้าน้องอยากคิดอยากจะเตรียมตัวเนี่ย ก็คงจะ เหมือนในภาคเช้าที่ทุกท่านได้กล่าวไปแล้วนะครับ สิ่งแรกที่จำเป็นต้องทำ ก็คือน้องต้องมีความใจรักก่อน
ค่ะ
ในฐานะที่ผมเป็นกรรมการสอบสัมภาษณ์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าในที่นี้จะได้ไปแล้ว 50% 60% ของคะแนนในแรงจูงใจในการสอบ motivation เพราะถ้าเกิด you มีความ
อ๋อ
motivation ที่สูงพอเนี่ย you ต้องมาอย่างนี้ ต้อง
อืม
มาร่วมงานนี้ เพื่อเพราะว่าเรารักที่จะบิน เราฝันที่จะบิน ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมยอมรับได้ว่าผมก็มีฝันเดียวกับน้องเมื่อ หลายปีที่ผ่านมา
<laughs> ค่ะ แค่ไม่กี่ปีที่ผ่านมา
นอกแค่ไม่กี่ปีครับ
ค่ะ
จนแค่ไม่กี่ปีจนจำไม่ได้นะครับ
ค่ะ
นอกจากความรู้motivation ที่สูงแล้วเนี่ย น้องจึงจำเป็นต้องมี knowledge อย่างที่บอกว่าข้อสอบจะเน้นหนักเรื่องคณิตวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ถามว่าขอบเขตของคณิตศาสตร์ขนาดไหน วิทยาศาสตร์ขนาดไหน วิทยาศาสตร์นี่เป็นแค่ขอให้เป็น basic science หรือ natural science ก็คือ สิ่งที่น้องรู้อยู่แล้วในปัจจุบัน ความรู้มปลาย ความรู้มหาลัยปีหนึ่งปีสองไม่จำเป็นที่เราจะต้องรู้ลึกมาก ตารางธาตุคงไม่ต้องถึงขนาดนั้น ขอให้รู้ว่าถ้าอากาศร้อนเนี่ยในห้องนี้ส่วนไหนของห้องจะร้อนที่สุด อากาศร้อนต้องลอยตัวสูงขึ้น อันนี้แค่นี้เป็น basic science หรือ natural science ที่แบบเราจำเป็นต้องรู้ในชีวิตประจำวัน การใช้ basic physics มุมตกเท่ากับมุมสะท้อนแรงforce เอ้ยไม่ใช่ momentum เท่ากับเท่าไหร่ mv square อันนี้คือ basic ต่างๆ ที่เราต้องรู้นั่นคือส่วนหนึ่งของการสอบในข้อเขียนนี้ แต่น้ำหนักของการสอบ อาจจะน้องในที่นี้อาจจะได้เปรียบกับคนอื่นที่ไม่ได้มาฟังก็คือ ข้อสอบปีนี้ก็จะเน้นหนักเรื่องคณิตศาสตร์
อืม
เราไม่จำเป็นถึงต้องขนาด diff integrate นั่นไม่จำเป็น เพราะเราในชีวิตประจำวันเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เราใช้แค่ basic ในการมีแนวความคิดที่จะคิดยังไงตีโจทย์ให้แตก
อืม
เอามาใช้ ข้อสอบจะค่อนข้างง่าย ง่ายมากสั้นจูเลย
อืม
แต่คิดไม่ออก เพราะว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
เหรอคะ โอ้
ครับแต่ถ้าเกิดน้องสามารถครับถ้าเกิดสมมติหาจุดขึ้นมาได้เนี่ยก็จะสามารถจับได้ว่าควรจะทำยังไงกับข้อสอบนี้
ข้อสอบ
ไม่ยากครับ เราไม่ต้องการหาคนเก่ง คนที่จะมาเป็นนักบิน airline ได้อย่างที่เมื่อเช้าภาคเช้าที่ผมนั่งฟังอยู่ ทุกคนจะเหมือนกับบอกไม่เราไม่จำเป็นต้องหาคนเก่ง การบินไทยเหมือนกันครับ ไม่เคยหาซูเปอร์แมนผมหาคนที่เหมาะสมเท่านั้นเอง แต่อันหนึ่งที่ หลายคนอาจจะ รอคำนี้อยู่ก็คือทำไมการบินไทยถึงจำเป็นต้องมี aptitude test โดย professor จากต่างประเทศ ซึ่งเป็นอันเดียวที่สายการบินอื่นไม่มี ต้องขอเรียนให้ทราบเลยว่า จากสถิติหรือ ประวัติของบริษัทการบินไทยที่ผ่านมาเนี่ย เราอยู่ใน airline ขั้นที่อยู่ใน top 5 ของ Safety Airline เพราะฉะนั้น บริษัทประกันภัยมองเล็งเห็นการ training การ recruit ของบริษัทการบินไทยว่าอยู่ใน standard ที่เหมาะสมที่ดีที่ perfect สำหรับไม่มีหนึ่งใน top 5 ของ non accident airline เนี่ย เพราะฉะนั้นเขาถึงอยากจะให้เราคงสภาพนี้ไว้ การบินไทยจะเป็น airline ที่จ่ายพรีเมียมค่าประกันภัยค่อนข้างต่ำ เนื่องจากมาตรฐานการ recruit การ training ของเรายังคง standard ของเราไว้ แล้วก็มีการ develop ตลอดเวลา Aptitude Test ที่ทุกคน ผมขออนุญาตพี่ขออนุญาตพูดไว้ก่อนเลยก่อนที่จะต้องมีคำถาม ทำไมถึงต้องรอ 3 ปีกลับมาถึงจะมาสอบใหม่ได้
อ๋อ
เพราะว่า ในเดี๋ยวหมอทางเวชศาสตร์การบินหมอกบอาจจะได้อธิบายได้clear cut กว่านี้นะครับในฐานะผมไม่ใช่หมอแต่ คลุกคลีกับอยู่กับเรื่องนี้ Human behavior เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ต้องให้เวลา การที่เราพลาด aptitude test ครั้งแรกเนี่ยเมื่อเราตกบางโดเมนที่สำคัญแล้วเนี่ยเราต้องใช้เวลาในการปรับตัวเพื่อแก้จุดนี้ อยากจะพูดเน้นเข้าไปอีกนิดนึงสำหรับ aptitude test การที่เราจะaptitude test เนี่ยจะมีโดเมนสำคัญสำคัญอยู่หนึ่งก็คือ การสอบดูการตรวจสอบ personality อยู่จะมีความจะทำอะไรก็ตามที่อยู่เนี่ยอยู่ต้องมี personality เป็นนักบินต้องมี personality อย่างหนึ่ง ต้องสามารถเข้ากับสังคมได้ ต้องมี leadership พอสมควรในกรณีที่อยู่ขึ้นมาถึง step ที่เป็นกัปตัน อยู่ต้องเป็นคนที่สามารถชี้และสั่ง ได้ ต้องมีการ decision making ที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น personality นี้เป็นการส่วนหนึ่งในโดเมนที่สำคัญ ส่วนที่2โดเมนที่ 2 ในการสอบ aptitude test ที่ professor เนี่ยทางหรือจะใช้คำว่า professor ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่จริงๆนะคือ aviation psychologist ที่ 2 คือ emotional emotional เราต้องมีความที่มี stability ของอารมณ์ อารมณ์จะต้อง stable อยู่ไม่สามารถที่จะหวั่นไหวไปกับเหตุการณ์หรือสภาวะที่มากดดันอยู่ได้ อยู่ต้องมั่นคงพอสมควร จะต้องทำงานสามารถทำงานต่อเนื่องภายใต้ความกดดัน ในขณะเดียวกันในเรื่อง emotional อยู่ต้องมี maturity maturity นี่ในภาษาไทยก็ควรจะเป็นวุฒิภาวะ ใช่ไหมครับคุณหมอ
อือฮึใช่ค่ะ
วุฒิภาวะ วุฒิภาวะจะประกอบด้วยคุณวุฒิและวัยวุฒิ พี่ก็จะคงยกตัวอย่างนิดนึงในการสอบของการบินไทยเนี่ยตัวเลขที่ผ่านมาเนี่ยจะมีหลายคนมากที่จบ maturity โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กซึ่งจบใหม่ ๆ เพราะว่าอย่างที่บอก maturity หรือวุฒิภาวะนี่จะมีทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิ คุณวุฒิน้องจบปริญญาตรีโอเค bachelor degree ทุกคนจบผ่านทุกคนหมด แต่ในขณะเดียวกันวัยวุฒิยังมีความรับผิดชอบพอหรือยังโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มาจากครอบครัวซึ่งที่ค่อนข้างจะ close ไม่เคยต้องหาข้าวกินเองตื่นเช้าคุณแม่หาข้าวให้กลางวันเดี๋ยวคุณคนใช้เตรียมข้าวให้ตอนเย็นคุณพ่อมารับกลับบ้านชีวิตนี้น้องก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย ที่ต้องมาแก้ปัญหาด้วยตัวเอง อันนี้จะทำให้น้องเสียประโยชน์ในการที่จะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะถูกต้องครับ คนที่มีวุฒิภาวะได้เร็วเท่ากับคนอื่น บางคนอาจจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตลอดเวลา เช่นเย็นนี้จะกลับยังไง เดี๋ยวใครจะมาไม่มีคนมารับต้องกลับรถเมล์ยังไง ต้อง planning ตลอดเวลา เขาจะต้องใช้สมองในการแก้ปัญหาตลอดเวลา พวกนี้จะได้มีโอกาสได้เปรียบกว่า ต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องแน่นอนครับ ก็คงการมามีในโดเมนของ emotional เนอะที่จริงนี่คุณหมอควรจะพูดมากกว่าผมในเรื่องนี้ แต่นี้ผมจะพูดเพราะว่านี่เป็นมีส่วนของ aptitude test ของ professor ที่เราจ้างเข้ามาเนี่ยเขาฝากมาว่าอันนี้คือโดเมนที่เรามองอยู่ ยังมีเรื่อง skill skill นี่ถ้าพูดง่ายๆก็คือพรสวรรค์ที่น้องได้มาเอ้ย no พรแสวงที่น้องได้มาจากการที่ฝึกฝน เช่นการสามารถรับรู้ต่างสิ่งต่างๆ ได้ด้วยความรวดเร็วถูกต้อง spatial orientation การสามารถจินตนาการในการบินได้ นักบินเนี่ยจะต้องมีคนที่มีจินตนาการที่ค่อนข้างสูง เราจะไม่มีการเห็นเครื่องบินมาทางซ้ายหรือทางขวา แต่เราจะได้ยินว่ามีเครื่องอยู่ heading นี้นะ ความสูงนี้นะ speed เท่านี้นะกำลัง heading เข้ามาหาเรา เราต้องสามารถจินตนาการได้ว่าขณะนี้เราอยู่ทางซ้ายทางขวาของเครื่องลำนี้กำลังวิ่งเข้ามาหากันหรือเปล่า หรือกำลังวิ่งแยกออกจากกันเพราะฉะนั้นเราไม่มีภาพ
อืม ค่ะ
แต่เราจะมีภาพในหัว
อืมค่ะ
มันเป็นลักษณะของการที่ต้องเป็นจินตนาการภาพ จากตัวเลขที่ผ่านมาเนี่ย คนที่จบ วิศวะหรือเรียนสายวิทย์มาเนี่ย คะแนนพวกนี้จะต่ำกว่าพวกสายศิลป์ เพราะว่าพวกสายศิลป์จะ มีมุมมองที่ค่อนข้างจะคลาสสิกกว่าคนที่จบสายวิทย์มา ครับแล้วโดยที่เขาสามารถจินตนาการภาพโดยเฉพาะพวกนักดนตรีนักกีฬาพวกนี้จะมีเรื่องนี้ได้สูงกว่า
แต่มักจะไม่ค่อยได้เรื่องคำนวณค่ะ
แต่จะไม่ได้เรื่องคำนวณเพราะฉะนั้นสังเกตเห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันบรรจบกัน
ค่ะ
เราไม่ต้องการคน perfect แต่เราต้องการคนที่ half average หมดตลอดทุกอย่าง you เก่งคำนวณพอสมควรแต่ you มีจินตนาการภาพในขณะเดียวกันมีจินตนาการภาพไม่ต้องสูงมากแต่ก็พอต้องมีความรู้ความทางคำนวณทางวิทยาศาสตร์บ้างพอสมควร เราหา mean หาคนธรรมดาที่เหมาะสมเท่านั้นเอง ไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะครับ เดี๋ยวไอ้รายละเอียดนี้ผมว่าต้องคงจะโยนไปทางเวชศาสตร์การบินจะเหมาะกว่าผมขอกลับมาทางด้าน requirement ของบริษัทการบินไทย ซึ่งขณะนี้บริษัทการบินไทยมีนักบินอยู่รวมทั้งนักบินที่เราส่งเรียนอยู่ขณะนี้ 1,285 คน
ค่ะ
ซึ่งเทียบกับจำนวนเครื่องบิน 82 ลำของเราเนี่ยขณะนี้ก็อยู่ ในสภาพที่ เริ่มจะเพียงพอ เราเริ่มจะเพียงพอแล้ว ฉะนั้นแต่อย่าลืมว่าบริษัทการบินไทยเนี่ยเป็นบริษัทที่ expand ได้เร็วและแรงมากคือถ้าถึงเวลาจะเอาก็เอาเลยเครื่องบินเยอะแยะเลยเปิดรูทเปิดพรึบเลยเราต้องการนักบินตลอดเวลา คงไม่มีตัวเลขว่ามีต้องการกี่คน ไม่มีแน่นอน เพราะว่าเราจะ planning 6 year ahead ตอนนี้สำหรับเด็กตอนนี้เพียงพอสำหรับ6 ปีข้างหน้าเรียบร้อย ในขณะเดียวกันอีก 6ปีข้างหน้าเรายังไม่รู้เราก็ต้อง
อ๋อ เหรอคะ
planning เข้ามาอย่างเช่น การบินไทยจะรับเครื่องบินใหม่ 777 ER อีก 2 ลำ 340 2 ลำ 380 6 ลำ ทั้งหมดอีกในปีหน้าเนี่ยจะมีอีกทั้งหมด 12 ลำ
ค่ะแต่มีนักบินเรียบร้อยแล้ว
เราต้องเตรียมไว้นะครับ แต่ขณะเดียวกันใน
อืม
อย่าลืมว่านักบินเนี่ยก็ต้อง retire อายุ 60 ซึ่งจะมีนักบินจำนวนมาก ในช่วงปี 05 ถึง 09 นี้ที่เกษียณ
อืม
เราก็ต้องพยายามฝึกนักบินให้ทันสำหรับมาทดแทนให้ได้ตลอดเวลา ส่วนคำถามอีกอันนึงเผื่อไว้เลยที่ต้องถามคงเป็นคำถามยอดฮิตเพราะว่าเกิดผมว่าประมาณ1 ใน 3ของที่นี่ก็เป็นนักบินหญิงเอ้ยเป็นผู้หญิงทั้งหมด ทำไมการบินไทยไม่รับผู้หญิง จะให้ผมตอบยังไงดีก็คือขนาดนี้ ผู้หญิงนะครับเขาทำ research มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางด้านaviation psychologist หรือ ทางด้านpsychologist ของกองทัพอากาศสหรัฐเขาทำมาแล้วว่าไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าผู้ชายเลย ในด้านการตัดสินใจในเรื่อง ability แต่ติดอย่างเดียวว่าอย่าลืมว่าการบินไทยเป็น airline business เรามองด้านธุรกิจ การที่จะต้อง มี productive อันหนึ่งมีเราสร้างคนเข้ามาคนหนึ่งแต่ใช้งานเขาได้ 6 เดือน 6 เดือนท้อง 6 เดือนมาสร้างใหม่ 6 เดือนท้อง อันนี้คงจะต้องพิจารณามากกว่านี้ แต่ขณะนี้ขอเรียนให้ท่านผู้หญิงท่านสุภาพสตรีทุกคนเลย มีความหวังไว้หน่อยหนึ่งว่า เรากำลังดำเนินการหาข้อดีข้อเสียอยู่ แล้วก็หา break even ว่าจุดไหนคือจุดที่เหมาะสมในการรับของการบินไทย แต่เชื่อว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้ พูดถึงการเปลี่ยนแปลงสำหรับปีหน้าเนี่ยการบินไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะ ใหญ่โตมโหฬาร กับการบินไทยเปิดมามีเปิดการบินไทยมาทั้งหมด 60 ปีเนี่ยเราใช้วิธีการ ให้ทุน กับศิษย์หรือเราเป็นคนคัดนักบินมา และเราให้ทุนกับเด็กเพื่อจะให้ส่งไปเรียน จากนั้นจะกลับมาเป็นพนักงานบริษัทการบินไทย และเราจะ train ให้เป็น co-pilot ประจำเครื่อง airline ต่างๆ โดยการบินไทยเป็นผู้สนับสนุนทุนทั้งหมด ไม่ว่าจะเรียนที่ ศูนย์การฝึกบินพลเรือน หรือจะเรียนที่ไหนก็ตาม เราการบินไทยจะเป็นคน support ทั้งหมด แต่ในขณะนี้เนื่องจาก มีการแข่งขันทางด้าน airline ค่อนข้างสูง low cost oh sorry low fare airline นะครับ low fare airline เกิดขึ้นเนี่ยขณะที่การบินไทยยังขายตั๋วราคาสูง มีคนขายตั๋วราคาต่ำสู้กันเนี่ย การบินไทยจำเป็นต้องลด cost แต่ทำยังไงก็ตามเราจะไม่ให้กระเทือนผลผลิตนักบินของเราให้ได้ เพราะฉะนั้นปีหน้าในการบินไทยจะยกเลิกการให้สปอนเซอร์แบบให้เปล่า แต่จะเป็นคน provide เงินให้กับ นักบินที่ได้รับการคัดเลือกตาม standard เดิม และเข้ามาในบริษัทการบินไทย จากนั้นเมื่อ you พ้นเมื่อ you พร้อมเมื่อไหร่ก็ตามพร้อม หมายถึงว่าพร้อมตอนช่วง training แน่นอนเงินเดือนน้อย ช่วงกว่าจะเข้ามาบริษัทต้องมาทำ Airline Transition Training อีก ก็เงินเดือนยังน้อยอยู่ รอจนกระทั่ง you พร้อมเมื่อไหร่เป็น co-pilot เงินเดือนสูงเมื่อไหร่ เราค่อยมาผ่อนคืน ไม่ต้องรีบผ่อนคืน ใช้เวลาผ่อนคืนอีก 10 ปีเป็น long term commitment กับบริษัทด้วยอีกต่างหาก
อื
เพราะฉะนั้นจะเป็นลักษณะที่ว่าตอนนี้ก็คือ
ม
นักเรียนทุกคนที่จะได้รับการคัดเลือกเข้ามาเนี่ย จะต้องออกทุนเอง
อืม
การบินไทย provide เงินให้ แล้วก็ใช้คืนเมื่อพร้อม
อืมอันนี้เริ่มเมื่อไหร่นะคะ
เริ่มปีนี้ครับ
เริ่มแล้วใช่ไหมคะ
ครับที่กำลังจะรับสมัคร ในเดือนนี้ต้นเดือนนี้นะครับ
ค่ะรับสมัครกี่คนนะคะกี่ตำแหน่ง
ก็ ไม่มีครับเราไม่เคยการบินไทยไม่เคยมีกำหนดว่าจะรับได้กี่คน ขอให้สอบให้ได้รับหมด
อื
เพราะว่าการมอง
ม
6 ปีข้างหน้าเนี่ยคุณลอล่าต้องนึกถึงสภาพว่าการทำ airline แล้วมอง 6 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นมันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะโอ้โหแบบไม่แทบจะไม่เห็นตัวเลขเลย เพราะฉะนั้นเราเตรียมรับไว้สำหรับตลอดเวลา
อืม ถ้ามีคุณสมบัติพร้อม40 ก็40
ถ้า
60ก็60เงี้ยเหรอคะ
ครับ
อ๋อแหมฟังแล้วชื่นใจไหมคะ <laughs> น้องๆในห้องนี้คงจะรู้สึกดีมากนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็ทาง Air Asia ก็บอกว่า200คนทางการบินไทยบอกว่า no limit นะยังไม่ได้
ขอให้สอบได้นะครับ
ใช่ยังไม่ได้กำหนดเอาไว้
แต่ hint นิดนึงว่าปีที่แล้ว 1,676 คน สอบได้ 43 คน
อ๋อ
จนถึงไฟขั้นสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ก็มีตัวเลขอันหนึ่งที่ผมได้มาก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนี่เป็นตัวเลขการ
เป็นไงบ้างคะ
recruitment ปี 04 นะครับ ไม่ใช่ปี 05 นะครับ ปี 04 ปีก่อนหน้านู้น มีคนสอบทั้งหมด 2,580 คนนะครับ
2,580ค่ะ
ครับผม สามารถสอบการผ่านข้อเขียนขั้น รอบแรกเนี่ยได้ 570 คน
500เท่าไหร่นะคะ
570 คนครับ
570ค่ะ
ในจำนวนนี้นะครับ 90 คนเป็นคนที่ไม่ได้จบทางด้านวิทยาศาสตร์มาเลย จบสายศิลป์มา
อืม
มีเขาไล่มาวิศวกรรมอากาศยานวิศวกรรมวิทยาศาสตร์มีจบบริหารธุรกิจ มีจบการประมง มีจบ commerce มีจบ บรรลักษ์
โอ้
เพราะตอนนี้นะครับทุกปริญญาตรีทุกสาขา สามารถสอบนักบินได้หมดนะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้อาจจะมีตัวเลขหน่อยต้องให้เกียรติเจ้าภาพนิดนึง ตัวเลขมหาลัยที่ได้เข้ามากที่สุดในปี 04 สอบข้อเขียนนะครับ คือมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
อ๋อ
สำหรับปี 05 นี้รู้สึกว่าจะเกษตรจะโดนธรรมศาสตร์เบียดไปหน่อยครับ
ค่ะ
ครับ
2,580 คนเหลือเท่าไหร่นะคะ
2,580 คนเหลือ4เหลือ 50 ปี 04 ได้รับทั้งหมด 60 คนครับ
60 คนอ๋อก็เป็นตัวเลขที่ไม่แน่นอนอยู่ที่ระหว่าง40 50 60 ประมาณนี้เลยนะคะ
คือแล้วแต่ความสามารถของเด็กเลยครับ
โอ้ อ่ะท่านที่อยู่ในที่นี้นะคะบ่ายๆแบบนี้เรามาเล่นอะไรสนุกสนุกดีกว่าใคร คิดว่า น่าจะโอเคพร้อมเข้าไปเป็นใน260คนนี้ยกมือขวา ใครคิดว่าพร้อมยกมือซ้าย ใครคิดว่าอยากบินยกมือขวา ใครยังตื่นอยู่ยกสองมือ โอเค